สวัสดีจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งกะเพราเนาะ อันนี้เป็นสวนข้างบ้าน ปลูกแนวที่เฮาอยากกินอยากใช้ มื้อนี้อยากแนะนำกะเพราพี่น้อง แล้วเบิ่ง ปลูกง่ายง่าย แล้วเบิ่ง ซื้อกะเพรา เม็ดกะเพราสอนแดงเนาะ มาโรย แต่ว่าบ่ได้โรยหมด โรยประมาณ 10-20 เม็ดนี่แหละ อายุประมาณ 2 สัปดาห์พี่น้อง เห็นบ่ ก็เลยกำลังใส่กระถาง กระถางนี่มันเคลื่อนย้ายได้ง่ายเนาะ เพื่อเฮาอยากใช้พื้นที่ นี่พี่น้อง งามงาม แล้วเบิ่ง อันนี้บ่ทันเอาออกจากกระถาง ว่าสิเอาลงดินจักต้นสองต้น แล้วเบิ่งพี่น้อง งามงาม กะเพราสีม่วงเด้นี่ บ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีอิหยังหลาย ใส่แต่ปุ๋ยคอกซื่อๆ พี่น้องนี่ งามคัก แล้วเบิ่งหอมก็ปลูกปนกัน ปลูกหอม ภาชนะก็ใส่ลังโฟม ลังโฟมเฮาซื้ออยู่นำร้านหมูกระทะจั่งซี้แหมค่ะ ใบละ 10 บาทเด้นี่ โฟม ลังโฟม งาม ปลูกใส่ในลังโฟมนี่งามพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เนี่ย จักหน่อยมันใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อย เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เนี่ย กะเพราสีม่วงงามงาม ใส่แต่ปุ๋ยคอกเด้นี่ ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยขี้งัว เนี่ย งามพี่น้องงาม ปลูกไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกง่ายๆ ต้นปลูกเทื่อหนึ่งได้กิน ถ้าดูแลดีได้กินฮอดปี 2 ปีเด้พี่น้อง คันมันเกิดดอกเฮาตัด เทคนิคอะ ตัดเลย ตัดออกแล้วมันก็สิป่งใหม่ เฮาก็ตัดออกบัดนี้ เนี่ยได้เป็นปีพี่น้อง ปลูกเทื่อเดียว แนะนำเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตตอนมันใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ